ใหญ่นะแบบนี้นะ
อ๋อ อ่า เราไปดูใกล้ๆกัน คือใหญ่มาก คือใหญ่มากค่ะ อันนี้ กล้วยตานีนะคะ เครือใหญ่มากค่ะ เครือนี้กะน้ำหนักราวๆประมาณสักเท่าไหร่ได้ สามสิบถึงไหม ยี่ห้า
ได้ ยี่สิบโลขึ้นอ่ะง่าย
อืม เครือนี้จะเป็นเครือใหญ่นะ แปลงนี้แปลงใหม่ด้วย เราก็พอตัดลงมาแล้วเราก็จะ เก็บใบเก็บอะไรให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้เป็นการเกะกะในการทำงานนะคะ นี่ค่ะฟันแล้วอ่ายืนเทียบนิดหนึ่งค่ะ เทียบนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นเกียร์แก่กล้วยตานีเครือใหญ่ ค่ะ